สวัสดีครับ ช่องทายตามดาวครับ คลิปนี้จะมาเสนอลัคนา ราศีกุมนะครับ เป็นการทำนายครึ่งปีแรกของ ดวงชะตานะครับ ผมใช้ตรีเทพเป็นการทำนายนะครับนะฮะ ลัคนาราศีกุมเนี่ยดาวประจำตัวท่านเนี่ย คือดาวราหูนะครับ ขณะนี้วันนี้ ราหูสถิตราศีมีนภพการเงินนะครับ จุดดีก็มีครับจุดร้ายก็มีตัวคุณเนี่ยตัวคุณไปอยู่ในภพการเงินนะครับ คือมีเหตุข้องเกี่ยวกับการเงินมากกว่าปกติแหละ นะครับ เกณฑ์ตรงราหูเนี่ยอยู่ในราศีมีนสำหรับลัคนาราศีกุม มันเป็นราหูค้นทรัพย์ครับ นะฮะมันเป็นเกณฑ์พิเศษ ราหูค้นทรัพย์เนี่ย ลักษณะของเขาก็คือไม่อยากจ่ายก็ต้องจ่ายครับ มีเหตุที่ต้องจ่ายแบบที่เราไม่อยากจ่าย จะเป็นการจ่ายที่ดีงาม หรือจ่ายที่เสียหายก็ตามทีเถอะ ฉันต้องจ่าย ไม่น่าจ่ายเลยฉันต้องจ่าย นะครับ ทีนี้ราหูมาอยู่อย่างเงี้ย ดีก็ได้ ร้ายก็เป็นครับนะฮะดีก็ได้ครับร้ายก็เป็นครับ ในส่วนร้ายราหูค้นทรัพย์ก็ร้ายไปสินะครับ แต่ราหูมาอยู่เนี้ย เขาบริบทที่เขามาเขาใส่หมวกอะไรมา เขาเป็นใครมานะเขาเป็นใครมานะฮะราหูเนี่ย เป็นทั้งอสูร ก็เป็นทั้งเทพด้วย นะครับ จริงๆราหูเขาก็คืออสูรนี่แหละ แต่บังเอิญว่าเป็นอสูรตนเดียวในหมู่อสูรที่ได้ดื่มน้ำอมฤตนะฮะแต่ก็เป็นอสูรไปดื่มน้ำอมฤตก็มีวิบากกรรมก็คือถูกองค์นารายณ์ใช้ สุทัศนจักร ตัดล่างเป็นสองล่างถ้าทางฮินดูเนี่ยตัดหัวเหลือหัวกับตัวถ้าทางไทยละตัดครึ่งตัวเหลือครึ่งบนกับครึ่งล่างอ่ะยังไงก็เป็นสองท่อนแหละ <laughs> นะยังไงก็เป็นสองท่อนแหละท่อนล่างท่านน่ะคือพระเกศครับ ท่อนบนก็องค์ราหูนี่แหละ นะครับ ทีนี้ต้องดูบริบทราหูนี่ใส่หมวกอะไรมาก่อนก็ต้องถามท่านทักษาละครับถามใครคงไม่รู้เรื่องละงานนี้ถามท่านทักษาท่านทักษานี่มีทั้งหมด8ทักษาครับบริวารอายุเดชศรีนะครับ มูลละอุตสาหะมนตรีกาลกินีนะครับเอาหลักๆก็พอครับ สีคือสิริมงคลกาลกินีคือไม่ดีไม่งามทั้งหลายทั้งปวงใส่หมวกสีมา ค้นทรัพย์ก็ส่วนค้นทรัพย์ไป นะครับ อาจจะเป็นการค้นทรัพย์ที่ดีก็ได้เอาเป็นสิริมงคลนี่ นะครับค้นทรัพย์ที่ดีเนี่ย นะฮะ ค้นหาทรัพย์สินที่มีอยู่เอามาเลยฮะเอามาพัฒนาให้เกิดประโยชน์อันนี้ก็เรียกค้นทรัพย์ที่ดีงามเอ๊ะเราจะลงทุนอะไรอย่างเงี้ย เรามีทรัพย์สินอะไรเพื่อไป ไปแปลงสภาพให้มาเป็นทุนเพื่อเอามาลงทุนที่ดีงามหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งนะถ้าเป็นกาลกินี นะครับ ค้นทรัพย์มาเพื่ออะไรฮะมาเพื่อให้เกิดความเสียหายอ่ะ ฉันมีทรัพย์สินตรงไหนฉันอยู่ตรงไหนบ้างเงินฉันอยู่ตรงไหนนะฮะทรัพย์ฉันอยู่ตรงไหนไปค้นมาเพื่ออะไรฮะเพื่อทำให้เกิดความเสียหายหรือเพื่อเอามาใช้จ่ายในความเสียหายที่เกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ตรงนี้ก็ถ่ายได้ครับ นะครับ บริบทเขา ไม่เหมือนกัน นะฮะ คือการใส่ทักษะปุ๊บเนี่ยมันเป๊ะเลยเปล่าเป็นไปไม่ได้อีกเหมือนกันนะครับจะให้ต่อลัคนาไหนก็ช่างเถอะลัคนาไหนก็ช่างเถอะ นะครับ เป็นสีมันดีครับแต่อาจจะดีไม่จริงเป็นกาลีมันร้ายแต่อาจร้ายไม่สุดก็ได้ เป็นยังไงเป็นสีดี ได้มาแต่อาจจะเสียไปนะที่ได้มา ไอ้ร้ายล่ะ มีเหตุให้เสียเสียได้ยังไงมีคนมาช่วยมันก็ไม่ร้ายสินะเอาได้นี่ไม่ผิดกติกาแล้วก็เป็นอย่างนั้นด้วยสิไอ้ที่ดูมาน่ะก็เคยเห็นมันเคยเห็นเราคิดว่าพอเราเคยเห็นของจริง เราก็รู้ว่ามันเป็นจริงได้ มันมีของจริงเป็นตัวอย่างนี่มันเป็นของจริงมีของจริงให้เป็นตัวอย่างนี่เราพบเราเจอคนคนนั้นที่มีตัวตนจริงเฮ้ย เราเอามาทำนายได้เพราะอะไรฮะมันมีของจริงให้เห็นแสดงว่า มันไม่ใช่เรื่องมโนนะของจริงมันมีเป็นสี กับไม่ดีอย่างที่คิดเป็นกาลี ไม่ร้ายอย่างที่คิด เห็นค้นทรัพย์ก็อย่าเพิ่งตกใจ อาจจะค้นมาให้เกิดความดีงามก็ได้หรือ ค้นมาเพื่อทำลายให้มันเสียหายก็ได้ นะครับ มันมีเหตุหลายอย่างครับนะฮะแต่ละคนดวงใครก็ดวงมัน นะครับดวงใครก็ดวงมันครับนะฮะมันจะ อันเนี้ย ผมเห็นแค่ดาวจร แล้วผมก็ลองเอาทักษะมา สถิตดู พอได้โยนหินถามทางกันบ้างแหละ นะครับพอที่จะได้โยนหินถามทางกันบ้าง นะฮะแต่บอกว่า มันจะ เบ็ดเสร็จเด็ดขาดไหมคงเป็นไปไม่ได้เพราะแต่ละคนดวงชะตาไม่เหมือนกัน ถ้าเดิมเขาก็ไม่เสียมันก็ต้องไม่เสียครับถ้าเดิมเขาเสียมันก็หนักหน่อยละครับ นะฮะให้นึกถึงระเบิดอะถ้าดวงเสียก็เหมือนถือระเบิดไว้อะพอราหูมาก็ไฟแช็กมาจุดแช่ตูมเรียบร้อยเลยนะฮะดวงไม่มีระเบิดราหูมาจุดไปดิแช็ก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  ไม่ติดจุดไม่ติดจะเสียไม่เสียเว้ย <laughs> อะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับดูแล้วเฮ้ยดูเหมือนเสียเอ้าไม่เสียนี่นาโชคดีจังเลยอะไรอย่างนี้เป็นต้น นะครับ คุณไปอยู่ในภพการเงิน การเงินน่ะ ไปไหนการเงินคือดาวพฤหัสครับพฤหัสเนี่ยเป็นทั้งเงินคุณและก็มาจากราศีธนูภพลาภะครับ ลาภะก็ลาภผลแหละครับทั้งเงินทองและลาภผลแม่ เต็มเรียกว่าเต็มเม็ดเต็มหน่วยเต็มข้อเลยอ่ะทั้งเงินทองทั้งลาภผลที่มีอยู่อ่ะ นะฮะตอนนี้เงินทองและลาภผลที่มีอยู่ไปไหนเหรอ เข้าไปไหนฮะเข้าไปที่สหัชชะครับ นะฮะถ้าถ่ายย่อยๆล่ะ ระวังนะ ระวัง คนใกล้ชิดสนิทสนมมาเอาเงินไป แต่ถ้าพระรหัสดีล่ะ คนใกล้ชิดสนิทสนมให้ความช่วยเหลือทางการเงิน นะฮะ ทายนะคือเหรียญมันมีสองด้านผมจะทายทั้งสองด้านครับผมจะไม่ทายหน้าเดียวเพราะว่าผมไม่เห็นดวงชะตาทายหน้าเดียวไม่ได้เห็นดวงชะตาเราทายหน้าเดียวได้ทายได้เลยแหละเพราะมันจะไม่เป็นอื่นไปได้อะนะฮะมันต้องเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างอื่นไปเสียไม่ได้ มันมีหน้าเดียวเนี่ยถ้ามีดวงชะตามาเทียบปุ๊บเนี่ยหน้าเดียวเลยแต่อันนี้ไม่มี อาจจะมีทักษะมาช่วยร่วมขยายความ แต่ต้องทายเหรียญสองด้านฮะหัวและก้อย ไม่รู้อ่ะคุณอาจจะเป็นหัวก็ได้อีกคนฉันเป็นก้อยนี่นาอ่ะ ถ้าหัวเป็นดีก้อยเป็นร้ายล่ะ ถ้าหัวดี คนใกล้ชิด นำเงินมาให้เป็นก้อยร้ายล่ะเสียเงินให้กับคนใกล้ชิดสนิทสนม นะ สหัชชะยังเป็นภพของการติดต่อสื่อสารประสานงานด้วย การเงินไปอยู่อย่างเงี้ย มีเหตุให้ติดต่อทางการเงิน ถ้าใส่ทักษะดีเข้าไปก็ติดต่อทางการเงินที่ดีงามจะเอาเงินไปลงทุนอะไรที่ดีงามไง ถ้าเป็นกาลีติดต่อทางการเงินเพื่ออะไรฮะเพื่อมาบรรเทาความเดือดร้อนล่ะทีนี้ <laughs> ก็ทายกันอย่างเงี้ยนะครับ ในส่วนเอ๊ะทำไมต้องมีการติดต่อทางการเงินด้วยอาจจะเป็นได้ที่ว่าพระเสาร์มาทับลักอยู่ พระเสาร์เนี่ยมาจากวินาศนะขอบอก วินาศก็วินาศสันตโลก็ทายได้นะ วินาศยังไปว่าต่างถิ่นแดนไกลด้วยนะอย่าลืม ทำอะไรอยู่เบื้องหลังอย่าลืม นะครับ มีต่างถิ่นแดนไกลให้คุณประโยชน์แก่ดวงชะตาอยู่ คุณก็เลยฮะก็ไปค้นทรัพย์ค้นไปเพื่ออะไรเพื่อเอาทรัพย์นั้นไปติดต่อประสานงานเพื่ออะไรฮะเพื่อมาทำอะไรดีๆกับต่างถิ่นแดนไกลที่มาทับ ตรงนี้ถ่ายได้ครับ เอาถ่ายร้ายหน่อยสิเหรียญสองด้านนี่เมื่อกี้ถ่ายหัวไปแล้วเอาถ่ายก้อยทีนึง วินาศก็คือวินาศอย่างที่บอกอะ วินาศมาสู่ลัคนา เกิดความเสียหายแก่ลัคนาก็ตัวคุณเกิดความเสียหายแหละคุณอะไรฮะคุณก็ต้องไปค้นทรัพย์ที่มีอยู่เพื่ออะไรฮะเพื่อไปติดต่อประสานงานเพื่อบรรเทาสิ่งเลวร้ายนั้น ไปหาให้เจออะไรเงี้ยบอกแกต้องไปหาให้เจอนะราหูบอกแกต้องไปหาให้เจอนะแกต้องหาให้เจอนะเพราะอะไรเพราะมีเรื่องเสียหายมาทับแล้ว นะครับ มาทับเฉยๆไม่ว่ากุ้มใจ เครียด คิดมาก วิตกกังวล อย่างมากเลยปวดหัวชะมัดญาติเลย นะฮะปวดหัวชะมัดญาติเลยนะครับพระเสาร์มาทับนี่ ปวดหัวเครียดจังเลยนะฮะ ไม่รู้จะทำยังไงแล้ว บางคนก็ค้นไม่เจอ บางคนก็ค้นเจอ ค้นเจอก็ไปเคลียร์ซะก็จบค้นไม่เจออ้าวลำบากละทีนี้ ลำบากละทีนี้นะฮะ พระรหัสอยู่อย่างเงี้ย พระรหัสเนี่ยถ้าไม่เอาภพเรือนมาตัวพระรหัสเขาเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้ครับ คุณอะไรฮะ มีเรื่องเสียหายเข้ามาต่อให้เป็นเรื่องเสียหายก็ได้เอาเรื่องดีก็ได้นะติดต่อทางไกลหรือเสียหายก็ได้คุณก็เลยไปค้นทรัพย์ค้นทรัพย์อาจจะไม่เจอทรัพย์เจออะไรฮะ ไม่เจอทรัพย์ไปติดต่อกับผู้หลักผู้ใหญ่ขอความช่วยเหลือ ตรงนี้ก็ถ่ายได้ นะดาวหนึ่งดวงความหมาย อื้อเลย เยอะเลยอยู่ที่ประสบการณ์ละทีนี้ <laughs> อยู่ที่ประสบการณ์โหรแล้วครับแต่ถ้าโหรแล้ว น่าจะประสบการณ์เยอะถ้ายังเป็นหมอดูอยู่ก็ยังจะพอประสบการณ์น้อยอยู่นะฮะประมาณอย่างนั้นเพราะโหรเขามีอายุโหรอยู่เหมือนกันอายุไม่ถึงก็ยังเป็นหมอดูอยู่อายุ คือไม่ใช่อายุคนนะอายุที่อยู่ในวงเนี่ยอยู่ในแวดวงที่ดูดวงเนี่ยถ้ามากพอเป็นโหรแล้วก็น่าจะประสบการณ์ดีถ้าเป็นโหรแล้ว มองออกทุกคนละครับรับรองได้เพราะว่าถึงคือ ขึ้นชั้นเป็นโหรได้แล้วเนี่ยมันต้องมีประสบการณ์พอตัวแหละ มันจะมองออกครับประสบการณ์เขาเยอะแต่ถ้ายังเป็นหมอดูอยู่อาจจะ ยังมองไม่ออก หรือบางคนหมอดูดูออกก็มี คือเก่งแล้วอะคือเขาเป็นคนที่ เฉลียวฉลาดเงี้ยเขาอาจจะเรียนรู้ได้เร็วเงี้ยแต่อายุยังไม่ถึงอายุโหรยังไม่ถึงก็ยังเป็นหมอดูอยู่ยังไม่เป็นโหรแต่แม่ ทายได้เฉียบคมก็มีนะฮะก็เหมือนนักแข่งรถนะครับบางคนก็ขับเก่งบางคนก็ขับไม่เก่งบางคนก็ขับบางกลางๆอะไรอย่างเงี้ยได้ทั้งนั้นแหละไม่ผิดกติกาแหละ ไม่ผิดกติกาทุกอย่างย่อมคือทุกอย่างมันต้องเรียนรู้ประสบการณ์ด้วยตนเองทั้งนั้นแหละ นะครับ เหมือนกับได้วุฒิปริญญาตรีมาเก่งเลยป่ะ ยังไม่เก่งวิศวกรรมเนี้ยจบมาเก่งเลยป่ะหมอจบมาเก่งเลยยังไม่เก่งหรอกแต่เขามีเบสิกเบื้องต้นแล้วก็ไปหาประสบการณ์ นั้นจนฝึกจนเก่งพอเก่งแล้วก็ ทีนี้เฉพาะทางล่ะ <laughs> อะไรก็ว่ากันไปฉันเก่งแล้วอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละนะฮะตรงเนี้ย ทายดีก็คือ มีต่างถิ่นสรุปว่าทายดีนะในครึ่งปีแรกต่างถิ่นแดนไกลจะเข้ามาให้คุณกับดวงชะตาคุณก็อาจจะไปค้นทรัพย์ค้นทรัพย์ก็อาจจะนำทรัพย์นั้นไปติดต่อสื่อสารประสานงานเพื่อต่อยอด หรือไปติดต่อผู้หลักผู้ใหญ่ขอความช่วยเหลือผู้ใหญ่เป็นไงเป็นสิริมงคลนี่ ฉันช่วยเธอก็ได้ นะเอาถ้าเกิดทายร้ายล่ะทายร้ายกุ้มใจชะมัดเลยมีเรื่องเสียหายเข้ามาเสียหายอะไรเสียหายเรื่องเงินนี่แหละ ทำยังไงดีติดค้นทรัพย์ซิค้นทรัพย์อาจจะไม่เจอนะ เพราะว่ามีอะไรร้ายเข้ามานี่ค้นทรัพย์ไม่ค่อยเจอถ้าเจอจะร้ายนะถ้าเจอมันก็แก้ไขได้แก้ไขได้มันจะร้ายได้ยังไงมันต้องแก้ไขไม่ได้ <laughs> จริงนะมันต้องแก้ไขไม่ได้มันตันนะมันตันนะพอตันยังไงเอายังไงดีวะไปทาบทามผู้หลักผู้ใหญ่สิผู้หลักผู้ใหญ่ก็บอก ไม่พร้อมช่วยเลย นะไม่พร้อมช่วยเลย นะครับก็เลยเครียดคิดมากวิตกกังวล นี่คือลัคนาราศีกุมผมฉายหนังทั้งสองรอบแล้วทั้งดีทั้งร้ายฉายให้แล้วโดยเอาทักษะมาประกอบขึ้นให้ขยายความนะฮะโยนหินครั้งนี้เหมือนกับ โยนไปเป็นลูกซองเลยตู้อยู่นะฮะโยนไปทิ้งหลายหลายหลายก้อนเลยฟุบถามหลายทางครับ <laughs> ช่วยขยายความให้คุณแบบว่า ชัดเจนขึ้นหน่อยนึงดีขึ้นหน่อยนึงอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เดี๋ยว 30 เมษายนพระรหัสจะย้ายไปสู่พฤษภนะครับตรงนี้ผมมีคลิปพระรหัสย้ายราศีต่างหากไปแล้ว แต่ยังไม่ลงครับเดี๋ยวสักพักค่อยลง หลายวันหน่อยอาจจะเป็นต้นเดือนหน้าก็ได้เพราะว่าเดี๋ยวจะมีคิวรายเดือนที่จะต้องทำอีกนะครับก็แต่ลงแน่นอนแหละ ก่อนที่พระรหัสย้าย น่าจะได้โยนหินถามทางในเรื่องพระรหัสอีกสักดวงหนึ่งสำหรับลัคนาราศีกุมนะครับพระรหัสย้ายเป็นอย่างไรแล้วคอยติดตามกันมีแน่นอนนะครับ สวัสดีครับผม